สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับมาอยู่กับ Poppy Playtime Chapter สาม กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในวันนี้มากับช่วงทฤษฎีครับ เพราะว่าเราจะมาหาคำตอบจากข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมด ตั้งแต่ Chapter หนึ่ง จนถึง Chapter สาม ว่าสุดท้ายแล้วตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบนั้นคือใครกันแน่ โดยในตอนนี้เบื้องหน้าของคุณผู้ชมนั้น ก็คือแคทแนปที่กำลังบูชารูปปั้นของตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบอยู่ โดยเป็นการนำตุ๊กตาหลายๆชิ้น เศษเหล็ก เศษแกร็บแพ็ค แล้วก็มีโครงกระดูกด้วยครับ เอามาหลอมรวมกัน กลายเป็นร่างร่างเดียว ซึ่งเป็นร่างที่ทำการจำลองตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นร่างจริงหรือเปล่า เพราะว่าในตัวเกม Chapter สาม ออลลี่ได้ทำการบอกกับเราเองว่า ถ้ารูปปั้นมันดูน่ากลัวแล้ว ของจริงมันน่ากลัวกว่านี้หลายเท่าตัวมากๆ อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เจอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือเปล่านะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ Chapter หนึ่ง จนถึง Chapter สาม เราเห็นเพียงแค่มือของเขาเท่านั้น ถือว่าเป็นตัวละครลับที่ลับมากๆครับ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ เอาจริงๆแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ ว่าเขานั้นจะกลายเป็นบอสสุดท้ายที่เราต้องกำราบให้ได้ใน Poppy Playtime นี้ แต่มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่ได้คิดแบบนั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะว่ามันเลยจุดโฟกัสไปแล้ว เราขอย้อนกลับมานิดหน่อยละกันว่าสุดท้ายเนี่ย หนึ่งศูนย์ศูนย์หก คือใครกันแน่ โดยผมจะทำการสรุปรวบยอดทุกอย่างครับ จากข้อมูลของตัวเกมทั้ง สาม chapter รวมไปถึงเกมเสริมอย่าง Project Playtime และจากคลิปทฤษฎีก่อนๆที่ผมเคยทำไปแล้วถึง สาม คลิป ในตอนนี้เนี่ยมันได้คำตอบอะไรไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่า มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย โดยการพูดถึงตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เป็นครั้งแรกนั้น มันจะมาจากตัวเกม Chapter หนึ่ง ครับ ซึ่งก็มาจากเทปสุดท้าย เทปสีดำเทปนี้เลย โดยข้อมูลจากเทปนี้ทำการพูดถึงนักวิจัยคนหนึ่งครับ ที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุน และในระหว่างนั้นเขาก็ได้พูดล็อกสุดท้ายครับ ที่เป็นการพูดถึงตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบนั่นแหละ เดี๋ยวเขาได้ทำการพูดว่าตัวทดลองตัวนี้เป็นตัวการในการสร้างความวุ่นวายนี้ขึ้นมา และทำให้พื้นที่ทำงานที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัย กลายเป็นลานประหาร ตุ๊กตาทุกตัวเริ่มออกอาละวาด แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าการอาละวาดในครั้งนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วพนักงานทุกคนได้หายไปไหน แต่ว่าข้อมูลใน chapter ที่ สาม ก็ได้มีการเฉลยปมนี้เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วครับ เพราะว่าเหตุการณ์การจราจรในครั้งนั้น มันมีชื่อว่า The Hour of Joy หรือว่าช่วงเวลาแห่งความสุขนั่นเอง โดยในเหตุการณ์นั้น ตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก น่าจะทำอะไรบางอย่างครับ ทำให้ตุ๊กตาทุกตัวเกิดบ้าคลั่ง และกินเหล่าพนักงานอย่างไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ตาม และการจราจรในครั้งนี้ มันไม่ใช่เกิดขึ้นในพื้นที่เดียวนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นในทุกๆที่พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นฮักกี้วักกี้ที่อยู่โซนต้อนรับ มัมมี่ลองเล็กที่อยู่โซน Game Station บ็อกซี่บูที่อยู่ในสักที่หนึ่ง รวมไปถึงแคทแนปและมิสดีไลท์ที่อยู่ในโซนเพย์แคร์ ทั้งหมดได้ก่อจราจรพร้อมๆกัน ทำให้พนักงานทุกคนเสียชีวิตทั้งหมดเลยครับ อ้าว แล้วถ้าพนักงานทุกคนได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะ เพราะว่าในตอนนี้หากเราเดินไปที่ไหนก็ตาม เราก็ไม่เห็นศพของพนักงานเลยสักคนเดียว คำตอบก็มาจากคำพูดของ Poppy ครับ เธอได้ทำการบอกกับเราว่าศพของพนักงานเหล่านั้นน่ะก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ เพียงแค่พวกเขานั้นถูกลากเก็บไปอยู่ในชั้นที่อยู่ด้านล่างของ Playcare ไปอีก เพื่อเก็บไว้เป็นเสบียงครับ รอให้กินต่อไปในวันข้างหน้า หลักฐานที่มีการบ่งบอกว่าตัวทดลองเหล่านี้ต้องกินอาหารนั้น เราต้องย้อนไปตั้งแต่ตัวอย่างแรกของ Poppy Playtime Chapter หนึ่ง เลยครับ ซึ่งมันก็คือคำพูดที่อยู่ตรงพื้นหลังตรงนี้เลย โดยข้อมูลเนี่ยมีการเขียนว่า ถึงแม้ว่าตัวทดลองเหล่านี้จะมีระบบย่อยอาหาร แต่ถึงอย่างนั้น ตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบ กลับไม่มีความจำเป็นที่ต้องกินอาหารเหล่านั้น ไม่เหมือนกับตัวทดลองตัวอื่นๆ หลักฐานนี้เป็นการบ่งบอกชัดเจนเลยครับว่า ตัวทดลองเหล่านี้มีระบบย่อยอาหาร หรือว่ามีระบบทุกอย่างเหมือนกับมนุษย์เลยจริงๆ เพียงแค่เอาอวัยวะเหล่านั้นทำการยัดเข้าไปในร่างของตุ๊กตาเท่านั้นเอง และก็แน่นอน ตัวทดลองเหล่านี้สามารถหิวได้ และศพของเหล่าพนักงาน มันก็คืออาหารอันโอชะเลยก็ว่าได้ แต่ว่าใน chapter หนึ่ง chapter เดียวกันนั้น มันก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะคาใจเลยครับ นั่นคือเราจะเห็นตุ๊กตาทำการวางเรียงรายเต็มไปหมด และตุ๊กตาเหล่านั้นมันก็เต็มไปด้วยเลือด และก็ไม่ขยับแล้วอีกด้วย เอาง่ายๆคือตุ๊กตาเหล่านั้นได้ตายไปหมดแล้ว คำถามก็คือใครกันล่ะ ที่เป็นคนฆ่าตุ๊กตาเหล่านี้ คำตอบนั้นก็คือแคทแนปครับ พอมาเห็นรูปตรงหน้าตรงเนี้ยมันชัดเจนเลยว่า ในตอนนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถขูดกำแพงให้เป็นรอยแบบนี้ได้ มันก็คือแคทแนปครับ อ้าว แล้วแคทแนปฆ่าเหล่าตุ๊กตาตัวอื่นๆไปทำไมล่ะ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ อันนี้เราต้องมาพูดถึง Hour of Joy กันสักเล็กน้อยครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้เนาะ มันคือเหตุการณ์ที่ทำให้เหล่าตุ๊กตาทุกตัว เกิดอาละวาดและเริ่มฆ่าคนขึ้นมา แต่ประเด็นก็คือการทดลองต่างๆของบริษัทนี้เนี่ยที่เป็นการเปลี่ยนจากคนให้กลายเป็นตุ๊กตาอะไรทำนองนั้น การทดลองเหล่านี้ไม่ได้เกิดเพียงแค่กับเหล่าเด็กๆเท่านั้น แต่ว่ามันเกิดกับเหล่าพนักงานอีกด้วย ถ้าให้ยกตัวอย่างคนหนึ่งเลยก็คือโทมัสคลาร์ครับ ซึ่งเดิมทีแล้วเขาเป็นพนักงานคนสำคัญครับ เป็นหนึ่งในผู้ที่ทำการทดลองเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าหลังจากนั้นด้วยโรคมะเร็งที่มันลุกลาม เขาเลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นตุ๊กตาครับ ซึ่งเขาก็ได้กลายเป็นบรอน หรือว่าตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นั่นเองดังนั้นมันก็หมายความว่ามันก็ยังมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นเหล่าพนักงาน และมันก็อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่เห็นด้วยกับการฆ่าฟันอะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นมันก็ขัดกับเจตนารมณ์ของ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบเป็นอย่างมาก และแคทแนปที่สานต่อเจตนารมณ์ของเขาเนี่ย เขาคงไม่ยอมให้เรื่องนี้มันปล่อยผ่านไปได้อย่างแน่นอน เขาจึงฆ่าตุ๊กตาทุกตัวครับที่ไม่เห็นด้วย และก็รวมไปถึงตุ๊กตาที่เคยเป็นพนักงานมาก่อนด้วยครับ แต่ว่าทีนี้ผมขอเพิ่มเติมเล็กน้อยละกัน ในเหตุการณ์ Hour of Joy เนี่ยผมทำการพูดอย่างชัดเจนเลยว่าเหตุการณ์นั้นตุ๊กตาทุกตัวได้ทำการก่อจราจรใช่ไหมครับ ประเด็นก็คือพวกเขาเนี่ยทำการก่อจราจรในแต่ละที่ แต่ว่ามันเกิดขึ้นพร้อมๆกันได้ยังไง ทั้งที่ตุ๊กตาเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้คุยหรือว่าปรึกษาหารือกันมาก่อนเลยไม่ใช่เหรอ และบางตัวก็เป็นเหล่าพนักงาน เขาไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับตัวต้นแบบซะด้วยซ้ำ ซึ่งนั่นแหละครับ คือพลังวิเศษพลังแรกของตัวต้นแบบหรือว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นั่นเอง เพราะว่าเขานั้นมีความสามารถในการเข้าไปอยู่ในจิตใจของตุ๊กตาตัวอื่นๆได้ อาจจะเข้าไปด้วยคลื่นความถี่หรือว่าอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าเขาสามารถควบคุมจิตใจของตุ๊กตาทุกตัวให้เกิดการจราจรพร้อมๆกันในพื้นที่ที่แตกต่างกันได้นั่นเอง หลักฐานนี้มันมาจากตัวเกม Project Playtime ครับ ในช่วง tutorial ของฝั่ง Monster เนาะ ในจุดนี้เราจะได้ยินเสียงของตัว Prototype อย่างชัดเจนเลยครับ และเขาก็ได้ทำการสั่งฮากิวากิให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้อยู่ นี่แหละครับคือหลักฐานอย่างชัดเจนเลยว่า เขามีความสามารถในการควบคุมจิตใจตุ๊กตาตัวอื่นด้วยครับ เรามาพูดถึงข้อมูลของตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ใน chapter ที่ สอง กันบ้างครับ โดย chapter ที่ สอง นั้นมันจะมีข้อมูลอยู่ สอง ข้อมูลด้วยกันครับ โดยข้อมูลแรกมันก็จะมาจากเทปเทปนี้ครับ ที่เป็นการพูดถึงว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นั้น เขาเป็นตัวทดลองที่ฉลาดมากๆ และเขาก็มีความสามารถในการประดิษฐ์ที่ค่อนข้างจะสูงมากๆด้วย เขาสามารถนำชิ้นส่วนจากของสิ่งนั้นสิ่งนี้มารวมๆกัน กลายเป็นอุปกรณ์ที่สามารถทำให้เขาเนี่ยหลบหนีได้เลยด้วยซ้ำ เอาง่ายๆเลยคือเขาโคตรเก่ง ฉลาดเป็นกรด แล้วก็มีความสามารถในการประดิษฐ์ที่สูงมากๆ แล้วก็ข้อมูลต่อมา นั่นคือคำพูดสุดท้ายของมัมมี่ลงเลสที่เธอทำการพูดออกมาว่า เขาจะทำให้ฉันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา โดยในคำพูดนี้เราก็ทำการคิดกันไปต่างๆนานาว่า หรือว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จะเป็นตัวทดลองที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนัก เพราะว่าเขาต้องทำการนำชิ้นส่วนของตัวทดลองนั้นตัวทดลองนี้มาใส่รวมๆกันในร่างของตัวเอง ทำให้ตัวเองนั้นกลายเป็นตัวทดลองที่มันสมบูรณ์มากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความสามารถของเขาที่นักวิจัยทำการบอกเองว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการประดิษฐ์ที่สูง ดังนั้นเขาก็น่าจะสามารถนำชิ้นส่วนของตัวอื่นมารวมกับของตัวเองได้ด้วยความสามารถและความฉลาดเหล่านั้น ซึ่งมันก็ตรงกับรูปปั้นใน chapter ที่ สาม เลย เพราะว่ารูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมในตอนนี้เนี่ยมันก็คือรูปปั้นของตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ที่แคทแนปเป็นคนสร้างขึ้นมาเพื่อทำการบูชาครับอันนี้ผมขอย้อนกลับมาพูดถึงแคทแนปเล็กน้อยแล้วกันเนาะเผื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมแคทแนปถึงต้องบูชาตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ โดยแคทแนปหรือว่าตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งแปดแปด นั้นอ้างอิงจากเอกสารนะครับ แรกเริ่มเดิมทีนั้น เขาคือเด็กที่มีชื่อว่าเตียวดอร์แกมเบล และจากรูปภาพนี้ก็เป็นการบ่งบอกเลยว่าเตียวดอร์คนนี้เขาได้รู้จักกับตัวต้นแบบหรือว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก และก็มีหลักฐานเป็นรายงานที่บอกว่าเตียวดอร์คนนี้เขาไม่สุงสิงกับใครครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนในจินตนาการ แต่ว่าเพื่อนในจินตนาการคนนั้น มันก็คือตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก หรือว่าตัวต้นแบบนั่นแหละ และพวกเขาครับก็ได้ทำการร่วมมือกัน ในการหลบหนีออกไปจาก Playcare แห่งนี้ แต่ว่าในระหว่างนั้นมันเกิดข้อผิดพลาดครับ เพราะว่า Grab Pack สองจุดศูนย์ ที่ธีโอดอร์ได้ถือนั้น มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจร จนเกิดเป็นไฟไหม้ และก็ทำการครอกธีโอดอร์แกมเบลไปทั้งตัวเลยครับ ซึ่งอันนี้มันก็เปรียบเสมือน Easter egg เลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเหตุการณ์เดียวกันนี้มันก็ได้เกิดขึ้นกับแคทแนปในตอนท้ายของ chapter สาม เหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยก็ว่าได้ และในตอนนั้นตัวต้นแบบหรือว่าตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ที่กำลังจะหนีไปได้แล้ว เขากลับเลือกที่จะไม่หนีครับ และนำธีโอดอร์แกมเบลไปหาพนักงาน เพื่อให้เขานั้นได้ทำการรักษาต่อไป แต่ว่าการรักษาครั้งนั้น มันไม่ได้เป็นการรักษาให้หายครับ แต่เป็นการเปลี่ยนธีโอดอร์แกมเบลให้กลายเป็นแคทแนปแล้วก็เป็นตัวทดลองที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้นั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้าเหตุการณ์นั้นแหละครับ มันทำให้ธีโอดอร์แกมเบลหรือว่าแคทแนปในตอนนี้ทำการมองตัวต้นแบบเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่เปรียบเสมือนเทวดาผู้พิทักษ์ หรือว่าเปรียบเสมือนพระเจ้าเลยก็ว่าได้ และเมื่อ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ต้องการจะทำอะไร เขาก็ให้แคทแนปเป็นคนไปจัดการอะไรประมาณนั้นแหละ แต่นี่ก็คือเรื่องราวของแคทแนปเนาะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เดี๋ยวเราขอย้อนกลับมาเล็กน้อยนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ เราได้รู้ข้อมูลประมาณนึงละ เราได้รู้ว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นั้น เป็นคนที่ริเริ่ม Hour of Joy ทำให้ตุ๊กตาทุกตัวเกิดบ้าคลั่ง แล้วก็ไล่กินพนักงานทุกคน เขานั้นเป็นตัวต้นแบบเป็นตัวที่ทำการริเริ่มทุกอย่างขึ้นมา และทำให้ทุกอย่างมันได้กลายมาเป็นแบบนี้ เขานั้นมีความฉลาดแล้วก็มีความสามารถในการประดิษฐ์ที่สูง แล้วก็สามารถควบคุมจิตใจตุ๊กตาตัวอื่นได้ ตุ๊กตาตัวไหนที่ทำตามต่อไปมันก็ถือว่าดี แต่ว่าตัวไหนที่ไม่ทำตาม ก็จะส่งแคทแนปหรือว่าตัวอื่นเนี่ยไปจัดการตุ๊กตาเหล่านั้น แล้วใน chapter สาม ล่ะ เราได้รู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว prototype บ้าง เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับเอาจริงๆแล้วใน chapter สาม เนี่ย เรื่องราวของตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นั้น มันมีไม่ค่อยเยอะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ เพื่อ support ทฤษฎีเนาะ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือเทปสุดท้ายของ chapter นี้เช่นเดียวกัน โดยเนื้อหาในเทปนี้มันจะเป็นเรื่องราวของดอกเตอร์ฮาร์วีย์ ซอเยอร์ เป็นคุณหมอและก็นักวิจัยที่ได้ริเริ่มโครงการที่มีชื่อว่า The Bigger Body Initiative ทำให้ตุ๊กตาที่เดิมทีตัวเล็กๆ มันสามารถเติบโตให้กลายเป็นตัวใหญ่ๆขึ้นมาได้ซึ่งบุคคลคนนี้ก็น่าจะเป็นหัวเรือคนใหม่ครับ ที่มาแทนเอลเลียตลักวิก ที่ผมพูดแบบนั้นมีเหตุผลนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเขาทำการคุยกับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ครับ และ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เขามีความสามารถอีกหนึ่งความสามารถที่โผล่ขึ้นมา นั่นคือเขาสามารถจำลองเสียงของคนนั้นๆ หรือเอาง่ายๆ คือก๊อปเสียงของคนนั้นๆมาเลย แล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นประโยคอะไรประมาณนั้น
Refer to what exactly?
You stick us.
Beat us.
Tear at flesh.
Do you feel it?
อารมณ์มันคล้ายๆกับบัมเบอร์บีนั่นแหละครับ ที่นำประโยคจากต้นเสียงหนึ่งมารวมกันกับอีกประโยคหนึ่งจากอีกต้นเสียงหนึ่งมารวมกันอะไรประมาณนั้น นั่นหมายถึงในร่างกายของตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หก น่าจะมีเครื่องอัดเสียงด้วยครับ และจำได้ไหมครับที่ผมทำการบอกว่าตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หก สามารถครอบงำจิตใจตัวทดลองตัวอื่นได้ สาเหตุมันอาจจะมาจากคลื่นเสียงหรือว่าอุปกรณ์สักอุปกรณ์หนึ่งในร่างกายเขาหรือเปล่า เพราะว่าอีกหลักฐานหนึ่งที่ยังไม่ได้ confirm มากนัก นั่นคือตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก สามารถแก้ไข วี เอช เอส ได้ครับ คือสามารถแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในเทป วี เอช เอส ได้ โดยหลักฐานส่วนหนึ่งครับมันมาจากเทปเทปนี้เลย เป็นเทปสีขาวที่เป็นการพูดถึงการหลบหนีฉุกเฉินอะไรประมาณนั้น แต่ว่าในตอนสุดท้ายของเทปมันมีภาพตัดไปครับ และมีการแก้ไฟล์ใหม่พร้อมกับเขียนว่า เปิดประตูซะ ช่วงเวลาแห่งความสุขได้มาแล้ว ประเด็นก็คือตัวอักษรนี้มันไม่มีทางโผล่ขึ้นมาได้หรอก เพราะว่านี่มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินไง มันเป็นเหตุการณ์ที่มันต้องจริงจังมากๆ ดังนั้น การที่เทปนี้จะถูกแทรกแซงขึ้นมาได้ มันต้องมีอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง และผมก็มั่นใจว่าตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ก็น่าจะมีแบบนั้นเหมือนกันครับ ทีนี้ครับเราได้รู้ข้อมูลแบบอัดแน่นจัดเต็มของตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก กันมาบ้างแล้ว แล้วตกลงตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก คือใครกันแน่ล่ะ ในตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะคิดว่ามันน่าจะมีประมาณ สอง ชื่อด้วยกัน โดยชื่อแรกก็คือ เอลเลียต ลักวิก ผู้ก่อตั้ง Playtime Co เนาะ และคนที่สองครับก็คือ ฮาวิ ซอเยอร์ ผู้ริเริ่มโครงการ The Bigger Body Initiative ซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์หรือว่าโครงการที่ใหญ่มากๆ เพราะว่ามันคือโครงการที่เปลี่ยนตุ๊กตาตัวเล็กให้สามารถตัวใหญ่ขึ้นมาได้ แล้วก็ทำให้บริษัท Playtime Co กลายมาเป็นเหมือนปัจจุบันนี้ แต่สำหรับผมนะ ผมจะให้คำตอบว่าทั้งสองคนนี้ไม่ใช่ prototype หรือว่าตัวต้นแบบทั้งคู่เลยครับ โดยเอาจากที่ผมมีหลักฐานก่อนละกันเนาะ ก็คือคนแรก ฮาวิ ซอเยอร์ อันเนี้ยมันชัดเจนมากๆเลยครับ เพราะว่าในเทปล่าสุดมันเป็นเทปที่ดรฮาวิ ซอเยอร์กำลังคุยกับ prototype หรือว่าตัวต้นแบบอยู่ ดังนั้นนี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากๆครับ ว่า prototype หรือว่าตัวต้นแบบกับฮาวิ ซอเยอร์คือคนละคนกัน ทีนี้ครับเรามาพูดถึงตัวเอนเลียนลักวิกกันบ้าง สาเหตุที่ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะใช่ตัวต้นแบบนั้น นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการริเริ่มการทดลองเหมือนกัน เอาจริงๆแล้วเขาเป็นคนเริ่มการทดลองด้วยซ้ำนะครับ เขาเป็นคนเริ่มเปลี่ยนเด็กให้กลายเป็นตุ๊กตาเป็นคนแรกๆเลย สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าในช่วงหนึ่งของชีวิตเขา ลูกสาวของเขากลับเสียชีวิตอย่างน่าใจหาย แต่ว่าด้วยความคิดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะผิดแปลกไป เขากลับหาวิธีที่จะสามารถทำให้ลูกของเขานั้นกลับมามีชีวิตขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ เช่นนั้นแล้วเขาจึงเริ่มการทดลองครับ เขาเริ่มจากการที่นำหนูที่ตายแล้วมาชุบชีวิตใหม่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งก่อน แต่ว่าหนูนั้นมันมีขนาดเล็กจนเกินไปครับ ทำให้การทดลองนั้นไม่ได้ผล เขาจึงเปลี่ยนจากหนูกลายเป็นเหล่าเด็กๆแทน ผมไม่รู้หรอกว่าการทดลองนี้เขาจะฆ่าเด็กแล้วก็ชุบชีวิตเด็กขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แต่ว่านั่นก็ไม่ได้ผลครับ เมื่อนั้นเขาจึงรู้แล้วว่าถ้าร่างกายของมนุษย์มันไม่ work งั้นเขาเปลี่ยนจากร่างกายมนุษย์มาเป็นร่างกายของตุ๊กตาแทนดีกว่า และเมื่อนั้น Poppy Playtime จึงถือกำเนิดขึ้นมาได้ และนั่นก็หมายความว่าลูกสาวของเธอได้ฟื้นคืนชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในจุดนี้ยังไม่มีการ confirm นะครับว่า Poppy Playtime เนี่ยคือลูกของเอลเลียต ลักวิกจริงๆหรือเปล่า แต่นั่นไม่สำคัญเลยครับ เพราะว่าเอาจริงแล้วเอลเลียต ลักวิกก็เป็นคนทดลองเหมือนกัน แล้วก็ใช่ครับ ผู้ทดลองไม่ใช่ผู้ถูกทดลอง ดังนั้นเขาไม่มีทางรู้สึกได้หรอกครับ ว่าคนที่ถูกทดลอง โดนตี โดนฉีกเป็นชิ้นๆ โดนผ่าตัด แล้วก็โดนยัดอะไรกลับเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันมีความเจ็บปวดมากแค่ไหน แต่ว่าตรงกันข้าม Prototype กลับมีความรู้สึกนั้น มีความรู้สึกเคียดแค้นที่ถูกทำร้าย ที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ที่ถูกทุบจนหน้ายู่ เขาเคียดแค้นเหล่าพนักงานเป็นอย่างมาก และคงไม่มีใครที่อยากจะเห็นพนักงานเหล่านั้น ทรมานอย่างแสนสาหัสไม่มากไปกว่าเขาอีกแล้ว และจากการทดลองของแคทแนปเนี่ยมันก็เป็นการ confirm แล้วว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนร่างกายจากคนมาสู่ตุ๊กตา แต่ว่าจิตใจความคิดและเจตจำนง ยังเป็นเหมือนเดิมไม่จางหายไป ดังนั้นผมมั่นใจเลยว่าเอนเลียต ลักวิกที่เป็นคนทดลองอ่ะไม่มีทางเปลี่ยนความคิดไปได้ขนาดนั้นหรอกครับผมก็เลยมั่นใจว่า Prototype จะไม่ใช่ทั้งเอนริก ลักวิก และก็ไม่ใช่ทั้งฮาวิซอเยอร์ แต่จะเป็นใครสักคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ แต่ว่าคนคนนี้เคียดแค้นบริษัท Playtime Co เป็นอย่างมาก และอยากจะฆ่าพนักงานทุกคนไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว แต่ว่าตัวเอกของเรานั้นได้พลาดงานนี้ไปครับ นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่ตัวเอกได้กลับมาที่นี่ ผมไม่รู้หรอกครับว่าตัวเอกกลับมาที่นี่เพื่อที่อยากจะมาหาเพื่อนร่วมงานตามที่ Poppy Playtime ได้บอกหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจลึกๆครับว่าตัวเอกนั้นอยากจะมาสะสางเรื่องราวนี้ให้มันจบๆไป เรื่องราวระหว่างเขากับตัวต้นแบบ ใครจะอยู่ใครจะไป เรื่องราวที่เคียดแค้นสุดแสนเศร้านี้มันจะจบลงอย่างไร ผมคิดว่าใน chapter สี่ น่าจะมีคำตอบให้กับเราไม่มากก็น้อยเลยครับ และนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะของเรื่องราวตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ตัวต้นแบบ เอาจริงๆแล้วผมตั้งใจทำคลิปนี้มาครับ เพื่อที่จะทำการบอกว่าตัวต้นแบบนั้นไม่ใช่ทั้งเอนเลียต แล้วก็ไม่ใช่ทั้งฮาวิซอเยอร์ด้วยอย่างที่ผมเคยบอกไป แต่เป็นใครสักคนหนึ่งที่อาจจะมีความสำคัญในอนาคตก็ได้ แล้วก็บอกว่าเขามีความสามารถต่างๆนานา รวมถึงมาคลี่คลายว่าสาเหตุการหายตัวไปของเหล่าพนักงาน รวมถึงตุ๊กตาตัวอื่นๆที่ตายไปแล้วเนี่ย มันเกิดเพราะอะไรกันแน่อะไรประมาณนั้นแหละครับ และใช่ครับในตอนท้ายเราก็ได้เห็นว่าแคทแนปถูกตัวต้นแบบลากขึ้นไปแบบนั้น อันนี้ผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเขาน่าจะเอาแคทแนปไปทำการอัปเกรดตัวเองเหมือนกันครับ เพราะว่าใน chapter ที่แล้วเขาเอา Mommy Long Legs ไป เพราะว่า Mommy Long Legs มีวัสดุที่เขาต้องการมากๆ นั่นคือ elastic plastic เป็นพลาสติกที่สามารถยืดหดได้ และแคทแนปเนี่ยก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาต้องการ นั่นคือแก๊สสีแดงนั่นเอง ผมมั่นใจเลยว่าตัวต้นแบบที่เรากำลังเจอในอนาคตเนี่ยเขาจะมีทุกอย่างครับ มือของเขาจะยืดได้ เขาจะสามารถปล่อยควันได้ และใน chapter สี่ ถ้าตัวร้ายตัวใหม่มีความสามารถอะไรเพิ่มมาอีก เขาก็น่าจะมีความสามารถนั้นเพิ่มเข้ามาอีกครับ ดังนั้นผมไม่รู้หรอกว่าใน chapter ต่อๆไปอาจจะเป็น chapter ห้า ก็ได้ ที่เราได้เจอตัวต้นแบบ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก จริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการรวมกันของทุก chapter มาอยู่ใน chapter เดียวก็ได้นะ คือเราจะเจอทั้งภาพหลอน เจอทั้งมืออันยืดยาว เจออะไรหลายๆอย่างมากมาย ก็ต้องรอดูกันครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง ลองมาคอมเมนต์ด้านล่างกันหน่อยละกันนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม
Barcode two four four five nine.
สวัสดีครับ
In relation, Experiment one zero zero six. The prototype.